เราอยู่ในสวน มีคนมองปะเนี่ย สวัสดีค่ะ มาทักทายสักแป๊บนะคะ พามาชมต้นวอลนัทนะคะทุกคน วันก่อนเราตอกวอลนัทให้ชมนะคะ วันนี้เราจะพามาดูวอลนัทที่อยู่บนต้นนะคะ อันนี้ก็คือผลของเขานะคะ ตอนนี้ก็เริ่มสุกแล้วก็เริ่มจะทยอยร่วงลงมาบ้างแล้ว นี่นะคะ อันนี้ก็คือผลของวอลนัทนะคะ ที่อยู่ในต้นนะคะ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ ไหมพอมันสุกแล้วมันก็จะแตก แล้วก็จะร่วง เราก็เก็บเอามาได้ วันนี้มาสายเพราะว่ามัวแต่ไปข้างนอกมาค่ะทุกคน สวัสดีจ้า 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 เดี๋ยววันหลังจะพาเก็บ เพราะว่าร่วงเยอะแล้วเนี่ย ร่วงเยอะแล้ว ไม่มีเวลาเก็บ ไม่มีเวลาเก็บเลย สวัสดีหนึ่งท่านนะคะ ไม่ทราบว่าใครเอ่ย ส่งสติกเกอร์ทักทายได้นะคะ <laughs> วันนี้พามาชมผลของวอลนัทที่อยู่บนต้นนะคะ วอลนัทก็เป็นถั่วชนิดหนึ่งนะคะ ถั่วที่เราตอกตอกตอกนี่ที่เก็บร่วงแล้วก็จะเป็นแบบนี้ ตอนที่เขายังไม่ร่วงเขาก็จะอยู่เป็นผลแบบนี้ พอเริ่มสุกเขาก็จะแตกออกมาแล้วก็ร่วงลง เราก็จะสามารถนำนี่เราก็จะสามารถเก็บเอาไปไว้ แล้วก็เอาไปตอก เอาไปแกะ นี่เห็นไหม ออกมาก็เป็นประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องรอให้เปื่อยให้เน่านะคะ เขาจะออกมาของเขาเองแบบนี้ ขอบคุณค่ะ Hello Hello Hello, how are you?
<laughs> สวัสดีจ้าน้องอุดดี้สวัสดีจ้าน้องอุ้ย <laughs> พี่แวะมาพักมาทักทายสักแป๊บนะคะ พอดีพี่ไปข้างนอกเพิ่งเข้าบ้าน สวัสดีค่ะพี่สาวไทย พามาชมผลวอลนัทนะคะ อันนี้ก็คือผลวอลนัทที่ Pia Pattaravade ตอกทุกวันนะคะ ถ้าอยู่บนต้นมันก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะคะ ตอนนี้ก็เริ่มทยอยสุกแล้วนะคะ ทยอยแห้ง พอแห้งแล้วเขาก็จะร่วงลง แล้วก็เก็บได้เลย ยิ่งวันไหนลมแรงๆโอ้โห ไม่ต้องเลยเยอะเต็มพื้นไปหมด น้องอุดดี้ก็สวัสดีค่ะพี่สาวไทย พี่สาวไทยก็อุดดี้สวัสดีจ้า แล้วกลิ่นหอมด้วยนะเปลือกเขาอ่ะ มันจะมีความหอมแบบว่าเหมือนยาดมยาหม่องอ่ะ ประมาณนั้นเลย สวัสดีค่ะน้องกุ้งโสด พี่ไปหาหมอมาเพิ่งเข้ามาก็เลยแวะมาทักทายสักแป๊บ ทักทายเสร็จแล้วก็ไปตามเพื่อนๆนะคะ ทุกคน <laughs> ก็ไปดูให้พี่สาวไทยแล้วแหละ แต่ไปยังไม่ครบ <laughs> อุ้ย นี่ อุ้ยเปลือกมันหอมน่ะ หอมคล้ายๆกับ ยูคาลิปตัสเลย <laughs> เออ มัน พอดีก็เหมือนแถวบ้านเรานั่นแหละ ปลูกมะม่วงบ้างกล้วยบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ที่นี่ก็น่าจะประมาณนั้นนะคะ <laughs> นี่วิแต่หอมชื่นใจมากเลยเปลือกเขาน่ะ จะบอกว่าเปลือกเขาว่าสามารถนำไปทำเป็นสีย้อมผมได้ มันก็จะได้สีออก น้ำตาลวอลนัท มันจะมีชื่ออยู่นะ น้ำตาลแบบน้ำตาลเหมือนเปลือกไม้อะไรอย่างเงี้ย สามารถนำไปทำแบบนั้นได้ด้วยนะคะ เขาจะใช้เปลือกไอ้นี่แหละผลของมันนี่แหละ เอาไปตำตำตำแล้วให้มันเป็นน้ำเนาะ แล้วก็ไปหมักผม <laughs> มันก็จะช่วยทำให้สีช่วยให้ สามารถปิดผมงอกเห็นไหมเห็นไหมมันจะมีสีเลยนะ แค่เปลือกเนี่ยแค่นี้มันมีสีแล้วนะ เป็นสีออกน้ำตาลเลยนะ นี่เปลือกมันมีสี แล้วก็ <laughs> ส่งมาค่ะจะย้อมผม <laughs> สามารถปิดหงอกได้อะไรเงี้ย แต่ว่ายังไม่เคยทำสักครั้งหนึ่งแต่เห็นสูตรอะเห็นสูตรตามอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ย แต่เราก็ยังไม่เคยลองสักครั้งเลย ยังไม่มีเวลาเปลือกทั้งที่เปลือกไอ้นี่มันก็มีนะ แต่ต้องเป็นเปลือกสดๆแบบนี้นะคะ เปลือกสดๆแบบนี้แล้วก็ สวัสดีค่ะน้องทิพย์คนสวย อุ้ย <laughs> พี่เปียคนสวยสวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกท่าน อุ้ยขอบคุณทั้ง 25 ท่านนะคะ ที่แวะมาชม ลูกวอลนัทด้วยกันนะคะ <laughs> ปกติพี่จะเอาแห้งๆมาตอกให้ดูเนาะ วันนี้พามาชมต้นแบบสดๆเลยนี่ อันนี้คือที่มันสดๆมันก็จะประมาณนี้ น้องวูดดี้ก็สวัสดีค่ะพี่ทิพย์เนี่ย สดๆก็จะประมาณนี้มันเริ่มร่วงแล้ว มีงานให้ต้องได้ทำแล้วค่ะทุกคน <laughs> สวัสดีค่ะสาวไทยคนสวยอุ้ยตอนนี้พวกเราทีมพวกเราเป็นคนสวยกันหมดแล้วนะทุกคนอย่าลืมนะนามสกุลของพวกเราก็คือคนสวย <laughs> ขอบคุณนะคะ แต่ผลไม้ชนิดนี้มันมหัศจรรย์อย่างหนึ่งเนาะเวลามันสุกแล้วมันจะไม่ต้องรอเปื่อยนะเปลือกอะไรไม่ต้องเปื่อยมันจะแตกของมันมาเองดูทุกคน มันมหัศจรรย์มากเลยอ่ะดูสิ น้องกุ้งคนสวยสวัสดีค่ะพี่ทิพย์ทักทายน้องกุ้งคนสวยสวัสดีจ้ายาวันยาวันคนสวยสวัสดีค่ะ ยาวันบอกสวัสดีค่ะพี่วุฒิยายทิพย์สวัสดีค่ะ น้องทิพย์กับน้องอุ้ยคนสวยสวัสดีค่ะ ยาวันก็ยายทิพย์ น้องกุ้งสดยาวันวันสวัสดีค่ะตอนนี้พวกเรานามสกุลคนสวยกันนะคะ <laughs> อย่าลืมพ่วงนามสกุลให้พวกเราด้วย ช่องเล็กเมนไม่ค่อยติดแล้วค่ะเราไปบ่อยมันจะเมนไม่ค่อยติดค่ะคุณพี่สาวไทยเราต้องพักบ้างแล้วก็สลับสลับกันไปนะของหนูก็เหมือนกันหนูจะค่อยๆสลับไปถ้าอันไหนใช้เยอะแล้วเราก็พักไว้ก่อน <laughs> อุ้ย อายหนูเขินจุง <laughs> ไม่ต้องเขินไม่ต้องเขินนี่แหละนามสกุลของพวกเราต่อไปเนี้ย เราต้องมีนามสกุลว่าคนสวยด้วย <laughs> พี่น้องยาวานหัวเราะคือเมื่อวานทำงานบ้านว่าจะอดดูยาเลยว่าจะดูยาเลยนี่ ย่าไลฟ์ไปหรือยังคะวันเนี้ยหนูไปข้างนอกมาเพิ่งกลับ หนูไปข้างนอกมาเพิ่งกลับมาก็เลยรีบมาทักทายเพื่อนๆก่อนแล้วเราก็ไปตามเพื่อนทีหลัง <laughs> เพิ่งเป็นค่ะอ๋อเราต้องพักสักพักนึงนะน้องเอ้ยพักสักวันก่อนพี่สาวไทยแล้วก็มาเริ่มใหม่ ยายทิพย์บอกเราคือแก๊งนางฟ้า <laughs> ขอบคุณนะคะน้องกุ้งสด สติกเกอร์หัวเราะยิ้มเห็นฟัน <laughs> ขอบคุณทั้ง11ท่านนะคะ <laughs> ตอนแรกว่าจะไลฟ์หรือไม่ไลฟ์ดีนะเอ้ยลงมาสักแป๊บก็ได้ <laughs> สัก15-20 นาทีอะไรอย่างเงี้ยลงก็เลยลงมาเลย วันนี้ดีหน่อยมีแดด แดดเปรี้ยงเลยแต่ก็อากาศก็หนาวอยู่ตอนเช้าก็ประมาณตอนเช้าก็ดีขึ้นไม่หนาวเท่าเมื่อวันก่อนตอนเช้าประมาณ14องศา แล้วก็ตอนสายๆตอนนี้ก็น่าจะดีขึ้นนั่นแหละเพราะว่ามีแดด แต่2วัน เมื่อประมาณ 3-4 วันที่แล้วก็คือลงไปที่10องศาเลยทุกคน ฝนตกเพิ่งตื่นคงไม่ไลฟ์ค่ะ พี่เปียนก็ยังไม่หนาวหรอกค่ะน้องทิพย์แต่ก็อากาศลดลงอุณหภูมิลดลงไปที่10องศา ก็คือมันก็ลงไปเยอะเกินอ่ะ น้องทิพย์เล่นเอาองุ่นพี่แตกหมดเลยอ่ะคือองุ่นของพี่ก็กำลังสุกอ่ะ มันก็เลยแตกหมดเลย อากาศน่าจะเย็นเกินไป ปกติมันก็จะไม่เย็นขนาดนั้นนะ ช่วงฤดูใบไม้ร่วงมันจะประมาณ 15-16 องศาเนาะ แต่ 2-3 วันตะเกียเนี่ยมันลงไปที่ 10มันก็หนาวไปหน่อย หนาวเยอะไปหน่อย มันก็เลยทำให้มะองุ่นแล้วก็มะเขือเทศแตก <laughs> อากาศมันเย็นเกิน โหทำไม Pia Pattaravade พูดไม่หยุดเลย <laughs> ขอบคุณทั้ง 10 นาท่านนะคะตอนนี้ก็ไป 10 นาทีแล้วก็จะอยู่สัก 15 นาทีแล้วกันเนาะ เนาะทุกคนเนาะ <laughs> โอ้ย อันนี้ก็คือต้นของวอลนัทนะคะ ต้นของวอลนัทเขาจะมีกลิ่นหอมเลยนะทุกคน ดูดิ ดมแล้วมันมีความรู้สึกคล้ายๆยูคาลิปตัสเลยอะชื่นใจจังเลย <laughs> ขอบคุณหัวใจกอดๆนะคะ น้องกุ้งสด น้องทิพย์ พี่สาวไทย น้องอุดดี้ ขอบคุณค่ะ จะบอกว่าไอลูกอันเนี้ย มันชื่อวอลนัทเนาะ และตอนที่เขายังไม่แก่ น่าจะประมาณช่วงเดือนกรกฎาเราสามารถเก็บผลอ่อนอะไปหมักเหล้าอะได้ด้วยนะ เป็นเหล้าที่ทำมาจากอันเนี้ย ใช่ มันสามารถเอาไปหมักเป็นสุรา เป็นเหล้าเออ <laughs> ประมาณนั้น ก็สามารถทำได้ เคยทำอยู่แต่ว่าถ่ายคลิปไว้แล้วแหละ แต่ว่าไม่ได้ลง <laughs> คลิปก็ยังอยู่นะ แต่ก็ไม่รู้จะลงแบบไหน <laughs> ถ่ายไว้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็เลยยังไม่ลง แต่คลิปก็ยังไม่ทิ้งนะ ก็ยังมีอยู่ ขอบคุณทั้ง 18 ท่านนะคะ ขอบคุณทั้ง 12 ท่านนะคะ ที่แวะมาฟัง Pia Pattaravade เมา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  นี่ เดี๋ยววันหลังจะพาเดินเก็บนะวันหลังวันนี้เอามาโชว์แค่นี้ก่อน เอามาโชว์แค่ผลที่ว่ามันเริ่มสุกเนี่ย มันเริ่มสุกมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะ พอเริ่มสุกแล้วมันก็จะแตกออกมาของมันเองแล้วมันก็จะร่วงออกมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ร่วงลงมาบนพื้นนะคะ แล้วก็เดินเก็บได้เลย <laughs> นั่นแหละ เดี๋ยววันหลังจะพาเดินเก็บ แต่ว่าตอนนี้มันยังรกหญ้าขึ้นเต็ม เดี๋ยวจะถางหญ้าสักหน่อย แล้วก็จะพาเพื่อนๆเก็บวอลนัทนะวันหลัง นี่วอลนัทปล่อยให้มันร่วงไปก่อน ตอนนี้มันก็ร่วงรอบๆต้นอะเต็มไปหมดเลย <laughs> แต่ก็ยังไม่เยอะมากก็เพิ่งจะเริ่มร่วง ได้มา 2-3 วันที่แล้ว ขอบคุณทั้ง 19 ท่านนะคะ ขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณหัวใจกดก่อนนะคะ น้องทิพย์ยายทิพย์ลงคลิปค่ะเดี๋ยวตามไปดูนะยายทิพย์เพราะว่าพี่อะไปข้างนอกมาเพิ่งกลับมาถึงพี่ก็ลงมาข้างล่างเลย ไปหาหมอ ใครเคยเป็นไอ้นี่ไหมไฝอ่ะ ไฝที่มันเป็นติ่งอ่ะ ทุกคนรู้จักไฝติ่งไหมคะ นั่นแหละลาวค่ะ อ๋อ ยายทิพย์ก็ลงช็อต พี่ก็ดูให้ทีละ 4-5 ช็อตแล้วค่อยเข้าไปใหม่ <laughs> ก็แบบถ้าดูรัวๆเดี๋ยวมันจะมีปัญหากับช่องไงเราก็เลยไปทีละสี่ห้าแล้วก็ย้อน สี่ห้าแล้วค่อยไปใหม่ <laughs> สลับช่องไปบ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่บางทีก็อาจจะไม่ได้ไลค์เอ้ยไม่ได้คอมเมนต์ทุกคลิปไง ก็ประมาณนั้นค่ะเป็นติ่งค่ะใช่ใช่ใช่ เป็นเนี่ยต้องไปหาหมอเนี่ยหนูเป็นค่ะพี่สาวไทย หมอบอกว่าอาจจะเป็นที่ผิวของเราแล้วก็อาจจะเป็นที่แบบเหงื่ออะไรเงี้ย อ๋อเป็นที่จักแร้เหรออืมหนูเป็นตามลำตัว <laughs> แต่ก็เป็น ทยอยเป็นอะเป็นตามลำตัว เป็นตามลำตัวตรง ก็เลยไปหาหมอคันด้วยอ้าวเหรอคันด้วยของหนูไม่คันเลยปกติ เหมือนเราเป็นไฝแต่ว่ามันแค่นูนขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่คัน แล้วก็ไปจี้ไฝมาเอ้ยก็เลยไปจี้มาหมอให้จี้เราก็จี้ <laughs> ก็เลยไปจี้มา ไปจี้ครั้งละ4-5 เม็ดอะไรอย่างเงี้ย5-6 เม็ด <laughs> ก็เลยต้องไปทุก2 อาทิตย์ <laughs> เพราะมันมีเยอะไงตรงเขาก็ทำให้ทีละ5-6 เม็ดอะไรประมาณนั้นนะคะ อ่ะโอเคเรามาขอบคุณเพื่อนๆก่อนเพราะว่าไป14 นาทีแล้ว ว่าจะเอาปูนสบู่ป้ายต้องลองดูนะคะมันอาจจะช่วยได้ แต่ที่นี่หาปูนไม่ได้เลย <laughs> ขอบคุณทั้ง 18 ล้านดวงใจนะคะขอบคุณที่แวะเข้ามานี่นะคะอันนี้ก็คือวอลนัทที่เพิ่งร่วงจากต้นนะคะก็จะสดๆนิดนึง แต่ที่เราตอกให้ชมอันนั้นมันแห้งแล้ว หลุด โอ้ดีจังเลยของหนูมันไม่มีปูนด้วยแหละหาปูนไม่ได้เดี๋ยวกลับบ้านก่อนไปเอาปูนมาเยอะๆเคยเอามาแล้วแต่ตอนนั้นเรายังไม่เป็นเคยเอามาแล้วทีนี้มันแห้งมันแข็งหมดเลย เพื่อน เห็นเพื่อนไปผ่าตัดออกอ๋อผ่าตัดเลยเหรอ ของพี่มันก็ไม่ได้ใหญ่มากหรอกก็เหมือนจุดไฟแต่ว่ามันไม่ได้แบบใหญ่มากหมอก็เลยจี้ให้ เขาก็เลยจี้ให้ ก็จี้ให้ทีละ6-7 เม็ดอะไรเงี้ย ประมาณนั้น แต่พี่เห็นเขาโฆษณาตามหน้า TikTok เนาะที่มันเป็นเหมือนเจลอะทาแต่ว่าเราก็ไม่กล้าซื้อมาใช้ <laughs> กลัวเหมือนกันสมัยนี้ ผ่าอย่างเดียวโอ้ ดีจังเลยแต่ของหนูมันไม่ใหญ่ด้วยแหละน่าจะผ่าไม่ได้แต่ก็เขาก็เอา จี้เอาขูดขูดเอาอะไรเงี้ย ขูดขูดเอาเพิ่งเคยเห็นค่ะ นั่นแหละพี่ก็เพิ่งดูตัวเองเหมือนกัน <laughs> อ้าวแล้วเราเป็นอะไรเนี่ย <laughs> ทำไมผิวเราเป็นแบบนี้ ก็เลยไปหาหมอพอดีรู้จักกับหมอผิวหนังเนาะเขาก็เลยเรียก ก็เลยโทรไปถามเขาเขาก็เลยให้ เขาก็เลยเออเดี๋ยวเขาทำอันนี้ให้แต่ว่าเราก็ต้องไปบ่อยๆอะไรประมาณนั้น โอเคเรามาขอบคุณเพื่อนๆก่อนเพราะว่ามัน15นาทีแล้วนะคะขอบคุณน้องอุดดี้นะคะอุดดี้ Channel นะคะขอบคุณน้องมาพัตกุยหรือว่าย่าวันวันขอบคุณน้องทิพย์คนสวยนะคะขอบคุณพี่สาวไทย น้องทิพย์หมักคงเอ็นยาทิพย์นะคะขอบคุณพี่สาวไทยเมืองลบขอบคุณน้องกุ้งสดพาเพลิน มีใครอีกไหมทุกคนย่าวันวัน แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูย้อนหลังอู้20คนเลยเหรอ ขอบคุณค่ะ อยู่ต่ออีกสัก4นาทีได้ไหม <laughs> ทุกคน ทุกคนโบกมือ bye bye ได้นะแต่ก็เปียจะอยู่ตัวสัก4นาทีนะ 20คนโอ้โหนานมากแล้วที่เราไม่เคยมีคนดูถึง20คนน่ะก็คือแบบว่า โอ้โหครั้งมาวันนี้ก็คือดีใจมากแล้วลงไปแล้ว17ก็บอกให้ฉันมาดูอะไรเนี่ยมีแต่ใบไม้ <laughs> นี่ค่ะดูวอลนัทนะคะลูกวอลนัทนะคะ ลูกวอลนัทนี่เริ่มแตกแล้วทุกคนอันนี้มันก็เริ่มแตกแล้วแต่ว่ามันยังเพราะว่ามันยังไม่แห้งมากมันก็จะไม่ร่วง เรามาลาเพื่อนๆดีกว่าอีกรอบหนึ่ง <laughs> ไม่ต้องอีกรอบแล้วมั้งเนาะ <laughs> เกาเกายานเลยค่ะติง เหรอเกาเกายานเลยค่ะอ๋อมันคันด้วยเหรอของหนูไม่คันเลยอะแต่ว่ามันจะ เวลาเราจับดูแล้วมันมีความเม็ดแบบนูนๆนิดนึงแต่ว่ามันไม่ใหญ่เท่าไหร่เล็กๆโอเค bye bye อีกรอบนึงนะคะพี่สาวไทยขอบคุณมากค่ะพี่สาวไทยเมืองลบขอบคุณน้องอุดดี้ Channel ขอบคุณน้องกุ้งสดพาเพลินขอบคุณย่าวันวันน้องหมาพาตะคุยคุยก่อนอ้าวเหรอ <laughs> คุยก่อนเหรอ <laughs> คุยเรื่องนี้ใช่ไหม คุยเรื่องไฝใช่ไหม น้องวูดดี้ bye bye จ้าทุกคน bye bye ได้นะคะพี่สาวไทยคุยเรื่องไฝใช่ไหม <laughs> ใช่ไหมคะ ของหนูจะบอกว่าตอนแรกก็เป็นไม่เยอะหรอก เป็นแบบ นิดหนึ่งแต่ตอนนี้รู้สึกจะมีเพิ่มตรงคอแต่ว่าตรงคอไม่ใหญ่นะเล็กมากเลย แต่ว่ามันก็มีความรู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นแบบจุดเล็กๆแบบ เหมือนผดอะแต่ว่ามันเป็นนูนขึ้นมาเล็กๆเนี่ยเราก็เลยต้องรีบไปหาหมอก่อนเลย <laughs> ก็ต้องระวังนะคุณหมอบอกว่าอาจจะเป็นที่เราใส่เสื้อผ้าแล้วก็เวลาเหงื่อออกแล้วมันแบบ อาจจะไม่โปร่งอะไรอย่างเงี้ยทางที่ดีก็คือ ขี้แมงวันหลุดดีค่ะโอ้เหรอ อุ๊ยหนูอยากได้จังเลยอะแต่หนูหาไม่ได้เลยพี่สาวไทยไอปูนอะเอาจริงๆหนูเคยนะหนูเคยเอาไฟออกจากปูนแดงเนาะตั้งแต่สมัยทำงานสมัยตั้งก่อนมาที่เนี่ย เอา สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เสียปุ๊เมืองร้อยเกาะโอ้ยสวัสดีค่ะกำลังจะลงพอดีเลย ปูนกับสบู่ ใช่ไหมหนูหาปูนไม่ได้เลยพี่สาวไทยเมื่อก่อนหนูเคยทำเหมือนกันนะไฝที่หนูจะมีไฝอยู่ข้างหนูข้างจมูกเมื่อก่อนอะ แล้วก็อยู่มุมแบบข้างบนปากเขาบอกว่าเป็น <laughs> เขาบอกว่ามันไม่ดีเราก็เลยเอาออกสองจุดเอาออกแล้วมันก็ออกนะทุกวันนี้ไม่มีรอยแผลเป็นไม่มีอะไรเลย แต่ว่า สวัสดีค่ะ สุขกายสบายใจช่างเอบีช่างเอบีสวัสดีค่ะโอ้ยไม่เห็นหน้าช่างเอบีนานแล้ว <laughs> นานมากแล้วนะ ช่างเอบีขอบคุณค่ะ สวัสดีคุณเป็นต่อนะคะ สวัสดีพี่กุ้ง สวัสดีค่ะคุณแนนซี่อ้าวคุณแนนซี่ก็มาสวัสดีค่ะ ช่างสวัสดีค่ะ ช่างเอบีสบายดีนะคะโอ้พี่นาน พี่น่านสุดหล่อของเราขอบคุณนะคะ พี่น่านหนูกำลังจะลงเลยอ่ะพี่น่านมาแล้วเดี๋ยวอยู่ต่อสัก5 นาที <laughs> คิดถึงทุกคนเป็นยังไงมั่งคะช่าง สบายดีไหมคะ พี่น่านสวัสดีค่ะ ผู้หนุ่มเอ้ยหนุ่มหนุ่มหล่อประจำกลุ่มของเรานะคะ พี่น่านนวนครชาแนลนะคะ พี่น่านสถานการณ์ ทางเหนือเป็นยังไงมั่งคะ ดีขึ้นหรือยัง ดีขึ้นแล้วใช่ไหมคะ เริ่มน้ำมันเริ่มลงแล้วเนาะ หนูดูทั้งวันเลยน้ำท่วมแล้ว <laughs> น้องกุ้งก็สวัสดีค่ะพี่นาน พี่สาวไทยก็ช่างเอบีสวัสดีค่ะ สบายดีครับ คนถามละครับ ก็สบายดีค่ะ ก็เรื่อยๆ <laughs> วันนี้ถือโอกาสก็เลยวิ่งลงมาทักทายเพื่อนๆกะว่าจะอยู่สัก15 นาที ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้ว20 <laughs> ช่างเอบีสวัสดีค่ะ พี่น่านหนุ่มหล่อจริงๆ ใช่เลย <laughs> ขอบคุณนะคะ หัวใจกดกอดจากพี่สาวไทย คุณเสียปุ๊เมืองร้อยเกาะสวัสดีครับ ขอบคุณคุณเสียปุ๊เมืองร้อยเกาะด้วยนะคะ ยายพิมพ์อ้าวมียายพิมพ์ด้วยเหรอ สวัสดีค่ะยายพิมพ์ แห้งแล้วครับอ๋อดีเลย ขอให้ทุกอย่างผ่านไปด้วยดีนะคะ กลับมาสวยงามเหมือนเดิมนะคะ พี่น่าน คุณน่านสวัสดีค่ะ น้องกุ้งก็สวัสดีคุณน่านนะคะ พี่น่านบอกคุณกุ้งสดพาเพลิน สวัสดีครับ สุขกายสบายใจช่างเอบีกุ้งสดสวัสดีครับ ขอบคุณพี่สาวไทยนะคะ พี่น่านก็สวัสดีช่างเอบีสวัสดีครับอุ้ยขอบคุณมากๆเลยพี่พี่ๆเพื่อนๆทุกคนวันนี้ก็ คุยยาวมากเลย เพื่อนๆพี่ๆมาหาเยอะเลย ขอบคุณมากนะคะ รู้สึกหัวใจพองโตรู้สึกหัวใจฟูเลย ไม่ได้แบบเราไม่ได้มานั่งอ่านคอมเมนต์เพื่อนๆแบบนี้นานมากแล้วไง น้องทิพย์สวัสดีครับ <laughs> น้องทิพย์คนสวยด้วยค่ะพี่น่านต้องบอกน้องทิพย์คนสวยยาวันขอบคุณค่ะยาวันยังอยู่ ยาวันแอบฟัง ยาวันแอบฟังนะยาวันบอกเปีย <laughs> บอกจะลงแล้ว <laughs> กำลังจะลงแล้วค่ะ เดี๋ยวทักทายสักแป๊บหนึ่งเนาะ น้องทิพย์คนสวย สุขกายสบายใจนะถึกถึก <laughs> ถึกถึกท่าน <laughs> ขอบคุณค่ะ วันหลังคุยกันใหม่เรื่องติ่งเอาได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะพี่สาวไทยเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันเรื่องติ่งนะ <laughs> น้องหมาพาตะกุยสวัสดีครับ พี่น่านบอกน้องหมาพาตะกุยสวัสดีครับ พี่น่านกลุ่มเอ้ย <laughs> น้องอุดดี้ น้องอุดดี้สวัสดีค่ะพี่น่านน้องอุดดี้น้องอุ้ย วันนี้สบายใจฝนตกว่าคงนอนอ้าฝนตกของหนูไม่ตกวันนี้ วันนี้แดดดีมากเลยค่ะย่า วันนี้แดดดีมากเลย หนูก็เลย เออวิ่งลงมาข้างล่างสักแป๊บหนึ่ง <laughs> ขอบคุณนะคะจ้างเอบีโอเค ทุกคน <laughs> ได้เวลาแล้ว คุณแนนซี่สวัสดีครับ พี่นานบอกคุณแนนซี่สวัสดีครับ น้องกุ้งนะคะ ขอบคุณค่ะน้องกุ้ง พี่สาวไทยขอบคุณค่ะ พี่สาวไทยมะนาวร่วงเยอะเลย แบ่งมาให้หนูมั่งหนูไปซื้อมะนาวโลละ180เลยอ่ะพี่แพงแพง คุณนุดีสวัสดีครับ พี่น่านทักทายคุณนุดีสวัสดีครับมะนาวหนูซื้อมาที่เป็นมะนาวเขียวๆอ่ะ กิโลละประมาณ150 160มาจากแอฟริกา หนูเห็นมะนาวพี่แล้วหนูอยากจะไปช่วยเก็บเอาไปไว้กิน <laughs> ทิ้งขว้างค่ะ นั่นไง พอเรากินไม่ทันใช่ไหมก็เหมือน เออเนาะมันก็เหมือนลูกพรุนบ้านหนูแหละ <laughs> แพงมากเลยค่ะ เพราะว่าเป็นมะนาวนำเข้าอ่ะ ที่นี่มันปลูกมะนาวไม่ได้เพราะว่าอากาศมันร้อน เอ้ย อากาศมันหนาว น้ำดีนะคะอุ้ยพี่สาวไทย พี่สาวไทยเอาไปทำอะไรเยอะเอาไปทำ น้ำอะไรทำอะไรไว้เพื่อพี่สาวไทยเสียดาย <laughs> เสียดายอยากเก็บเอาไปทำอะไรบางอย่าง <laughs> อุ้ย20ท่านขอบคุณนะคะ โอเค ได้เวลาแล้วจริง ๆ คุณเปียจอดค่ะทานข้าวโอ้ได้เลยค่ะ คุณแนนซี่กำลังจะลงแล้วทานข้าวให้อร่อยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ อิตาลีเป็นยังไงบ้างเอ่ย <laughs> เสียปุ๊เมืองร้อยเกาะ bye bye ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเสียปุ๊เมืองร้อยเกาะด้วยนะคะ ขอบคุณคุณแนนซี่ ขอบคุณพี่สาวไทยเมืองลบ ว่าจะทำน้ำยาล้างจาน เออทำเลยพี่ทำเลยทำคลิปด้วยพี่หนูอยากรู้ <laughs> bye bye จ้าทุกคน งั้นก็ขอบคุณมาก ๆ นะคะ ผ่านไปแล้ว 25 นาทีอุ้ยขอบคุณมาก ๆ เลย ขอบคุณค่ะย่าวันวัน ขอบคุณค่ะช่างเอบีขอบคุณพี่สาวไทย ขอบคุณพี่น่านนครชาแนลขอบคุณน้องอุดดี้ ขอบคุณน้องกุ้งสดนะคะ ขอบคุณเออใครอีกเนี่ย พูดหมดหรือยังเนี่ย บายบายค่ะทุกคนบายบายได้เลยนะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยที่แวะมาเมาท์มอยอุ้ย21 ท่านขอบคุณนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Pia Pattaravade ด้วยนะคะ <laughs> อุ้ยตายแล้วบายบายค่ะ น้องทิพย์น้องทิพย์บายบายช่างเอบีบายบาย ผมทำน้ำยาล้างจานใช้ดีมาก เยี่ยมเลยค่ะ พี่สาวไทยต้องทำแล้วแหละบายบายค่ะ น้องทิพย์คนสวย พี่น่านบายบาย สวัสดีค่ะ น้องอูดี้บายบาย น้องกุ้ง น้องกุ้งสดบายบาย โอเค เดี๋ยวจะเสร็จแล้วก็จะไปตามเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณทั้ง 25 ล้านดวงใจด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ